อี
นี่
นี่จื้อไว้ค่ะโอ้ยมือฉันเธอ
อาลีปูหนีบอีปิ
แผลหนึ่งเลยได้มือเศร้านี่เอาแผลสองเลย
ยายก็เต้นทำของน้ำยาย
อีบีอีบี
อีปี
อีบี אני איבי
อีปี
איבי איבי נו איבי איבי
ปีปี
يلا نو بي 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 بابا نو
ลามาบ่
تعالي
สปีกโลโต
يا في سميتو بي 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 بي
ปีปี
بي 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 هبي هبي.
แม่บ่ดีนี่จำดีนะ
وين سمسم على بلوتوث اني على تيوب اني سيم بليلى السماع.
เออ
مثلا سيم بليلى اني سيم موسيقى.
อาลี
نو هبي هبي. نو وين سمسم على أنا بليلى سميع.
โอเค
اوه أنا سكيت ابني.
อัตราโคเล่
كده اوه
โอ้ย
بليلى الأستاذ سمعته. إيه بتوع بيبي بيبي إيه ونو بليلى بتوع بيبي.
สกิดอัปเดตอาลี
كده
มาเลยล่ะสกิดอัปเดต
كده سكيت ابني بليلى.
เนี่ยมามามาเลยแล้ว
บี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 
ปีปีปี
นี่
โอ้กี่ผัวเพิ่นด้วยล่ะ
เอ
อาลี อาลี
บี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 
ปีปี
บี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 
ปีปี คือว่าชาแต่บักฮานี่กัน
บีบีบี บีบีบี
ครับเออมันก็ว่าบ่ชัดบัดครับนี่มันก็ว่า
อะไรล่ะ
เอา
อีปีอีปี
โอ้ no no
คันหูได้อาลี
no no
ใกล้ตายแล้ว
هم عرب لو لا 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 لا
โอ้ใหญ่เด้
มาอีปีมามา
يا
ใหญ่อยู่
อาลีมาอีปี
โอ้โล
อาลี อันนี้มันแพงคันหูป่ะนี่ คันหูไหม
هو
อากาศประตูอะไรล่ะเจ้าอีปี
كيف؟ لا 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 لا.
บริการชอบ อาลีคันหู
هم يو كيف هم يو.
เดี๋ยวมันฟังเพลงนี้ก่อนมันกำลังคันหู โอ้ตายมึงแม่
Wow.
Oh, زو زو لو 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 لو
โอ้ อดอด
لو لو فينش ولا يموت أنا.
ล้มเข่าท้อง
โอ้โอ้มาตายละ
แย่อยู่
يو
มาไล่ละอาตาประตูอะไร
لو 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 لو.
อาตาสกิดอักมัดเอาทานหนูไปแล้ว
لا ما كده أنا دو.
สกิดอักมัดอักมัดอักมัดบอบออีปีอีปี
มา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 
โอ้
มาอีปีมาเลย
โอ้ นายให้
โอ้ไปพอรถแห่บ้านข่อยสิอยู่เป็นบ่นี่
บอกมันก็สิเต้นน้ำมวนแล้ว
โอ้ย่านอยู่
อ่ะแล้วพี่บ่าเนาะ
ไปพอรถแห่นี่ย่านบ่อยู่อยู่เนาะ
มันคนมักมวนเด้ โอ้ยบนเมียมันสิตาย
היום אני הרבה לו.
มาตุน
נו, אני רוצה ברוגו.
บลกู
עכשיו.
โอเซบลกู
อะไรล่ะอะไรล่ะ
כן, זהו. לא, לא, עכשיו.
อดแมทอดแมท
โอ้ โอ้ ตายตายมึงตาย
หัวไหนปวดหัวสมองเลยมึงอ่ะ
ตายมึงตาย
מי? עכשיו. ברוגו, אני רוצה ברוגו.
โอเซบลกู
เลิกพินิจเลิกพินิจอดแมท
โอเซบลกูละ
เอาคิด